สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเฟม ศัลยกรรมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เฟม ศัลยกรรมก็อยู่ที่พักของตัวเองที่คอนโดนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากจังหวัดอุบลแล้วก็เหนื่อยมาก แล้ววันนี้ภาษาเฟมวันละคำก็มีน้องคนหนึ่งที่จะมาบอกเฟรมว่าผู้ชายของเขาอยากจะรู้ว่าภาษาเฟมวันละคำอ่ะ คือคำนี้แปลว่าอะไร คือผู้ชายเขาอยากจะรู้มากเพราะเห็นพูดกันบ่อยๆนะคะ คือภาษาเฟมวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า แพรค่ะ แพรในที่นี้หมายถึงว่าความหมายของยกตัวอย่างของคำว่าแพรนะคะ แพรก็คือเจ๊วันนี้ไปแพรไหนกัน วันนี้ไปแพรที่ห้วยขวางไหม พี่เฟรมวันนี้ไปแพรแพลทินัมเหอะแพรหมายถึงว่า ไปข้างนอก ไปเที่ยวไปสนุกสนานครับเขาเลยคำว่าแพรนะคะ แพรแวดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคำว่าแพรเจ๊ไปแพรเหอะวันนี้ไปแพรเหอะไปแพรไหนดี ไปแพรแวดไหนดีไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แพรก็ไปแปลว่าออกไปเหล็กไหลไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้นะคะ ไว้ภาษาเฟรมวันละคำเฟรมก็จะมาบอกใหม่แล้วกันว่ามีคำว่าอะไรนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ